สวัสดีค่ะ ครูเสาสุพัชชา จิตอารี ลีลาศเพื่อสุขภาพและกีฬา ฝึกลีลาศง่ายๆได้ทุกที่ทุกเวลากับครูเสาค่ะ เรามาฝึกแซมบ้ากันอีกสักหนึ่งกรุ๊ปเพื่อการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพค่ะ การออกกำลังกายเพื่อสุขภาพเป็นเรื่องสำคัญลีลาศเป็นอีกทางเรื่องหนึ่ง ลองมาฝึกลีลาศด้วยกันกับครูเสาค่ะ คลิปนี้เรามาเริ่มจาก Botafogo forward นะคะ เริ่มจากยืนน้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย ก้าวเท้าขวา cross ไปข้างหน้านะคะ เริ่มนับ one two three four แล้วทำ Botafogo back ค่ะ cross เท้าขวามาข้างหลังค่ะ five six และเท้าซ้าย cross ไปข้างหลังค่ะ seven eight ต่อด้วย stationary samba walk ค่ะ one two three four ต่อด้วย samba bounce นะคะ five six seven eight แล้วเราทำวนกลับไปที่ Botafogo forward ใหม่นะคะ one two three four และตามด้วย backward ค่ะ Botafogo backward นะคะ five six seven eight ต่อด้วย stationary samba walk ค่ะ one two three four ตามด้วย samba bounce นะคะ five six seven eight เดี๋ยวเราลองมาดูจากทางด้านหน้านะคะ ยืนให้น้ำหนักอยู่ที่เท้าซ้าย เข่าซ้ายหย่อนนะคะ เข่าซ้ายงอ cross เท้าขวาไปด้านหน้าทำ Botafogo forward ค่ะ one two three four cross เท้าขวาไปด้านหลังทำ Botafogo backward นะคะ five six seven eight ต่อด้วย stationary samba walk ค่ะ one two Three four ทำ samba bounce ค่ะ five six seven eight แล้วเราก็วนกลับไปที่ Botafogo forward ใหม่นะคะ one two three four backward Botafogo ค่ะ five six seven eight stationary samba walk ค่ะ one two three four samba bounce ค่ะ five six seven eight แล้วเราก็ทำวนไปเรื่อยๆ เป็นการฝึกซ้อมและเป็นการออกกำลังกายนะคะ ให้เราเริ่มฝึกจากการนับไปก่อนนะคะ อย่าเพิ่งไปเปิดเพลงแล้วเต้น พอเรานับแล้วฝึกซ้อมร่างกายของเราให้คล่อง ทีนี้พอเราเปิดเพลงแล้วเราไม่ต้องนึกถึงเทคนิคอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าร่างกายของเราจะจดจำการฝึกซ้อมที่เราซ้อมให้เขาช้าๆ แล้วเราก็จะเต้นแซมบ้าได้อย่างสนุกสนานนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่งกริ๊งกริ๊งแล้วเราจะได้มาฝึกลีลาศด้วยกันกับครูเสาในคลิปต่อไปค่ะ